ฝนตกแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ ปั่นนาครับผม โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทางบ้านนะครับท่านผู้ชมครับทางโรงเรียนใครอยู่โรงเรียนสวัสดีทางโรงเรียนใครอยู่ทางเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์สวัสดีทางเครื่องบินทางเฮลิคอปเตอร์ใครอยู่ห้องส้วมใครอยู่ใต้ดินสวัสดีทางใต้ดินอยู่ห้องส้วมสวัสดีทางห้องส้วม ห้องเรียนสวัสดีทางห้องเรียนนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคก็ วันนี้เราจะมาสวัสดีกันนะครับผม มันใช่ซะนี่ไหนเอาเดี๋ยววิดีโอนี้ หายี่ห้อแคทครับผม คือผมมีรถไถตีนตะขาบท่านผู้ชม มันอยู่ในโหมดรถไถไหนว่ามันอยู่ในโหมดรถไถไหนว่า มันน่าจะอยู่ในโหมดรถไถกลางอ่ะนะใช่ปะ ไม่ใช่ อุ้ยฟอร์ด ใหญ่เว้ย นี่ไง มันคือ รถ เกรด รถไถดิไม่ใช่รถเกรดรถเกรดแคทไอ้รถไถแคทท่านผู้ชม เปลี่ยนเครื่องได้นะ เปลี่ยนเครื่องได้แต่รหัสไม่เปลี่ยนนะ วันนี้มันอาจจะแบบว่าไม่ค่อยสวยหรูเวอร์วังอะไรนะครับผม แต่ว่าผมจะลองเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมสตาร์ทเครื่อง3 2 1เดี๋ยว ลองฟังเสียงสตาร์ทเครื่องนะครับผม3 2 1แล้ว roller ข้างบนมันมีไว้ทำไมวะ ทุกอย่าง roller เหมือนรถเกี่ยวอ่ะท่านผู้ชม ไหนดูที่มีระบบเปื้อนไหม คือผมเห็นมันโอ้ว้าว ผมเห็นมันรู้สึกแปลกๆผมก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน อุ้ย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  เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องท่านผู้ชม เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะไหนดูที่ option มีอะไรกันบ้างไหนดูดิ ไม่มีอะไรเลยนะครับผม option ไม่มีอะไรเลยนะครับผมต่อผ่านหน้าได้ไหมไม่น่าจะได้หรอกมั้งน่าไงไม่ได้จริงๆด้วย แล้วก็ อันนี้คือผานของรถอีแท็ก ซื้อหัวลากแล้วก็ โรเบตมานะครับผมหัวลากเอาเป็นเมอร์เซเดสเบนซ์แล้วกันเนาะ เบนซ์หัวลากเบนซ์มาเลยนะครับผม สีเหลืองๆหน่อยละกันนี่ไง เหลืองคลาสเหลืองคลาสนะครับผมหรือจะเอาเป็นแคทเทอร์พิล่าดีท่านผู้ชม เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยก็ได้เอาเป็นหัวลากตัวนี้แหละนะครับผม แล้วก็จะเป็นหางโรเบตนะครับผมโรเบตผมมีเยอะมากท่านผู้ชม โรเบตอะไรดีอ่ะเอาอันนี้แล้วกันนะครับผม สี เขียวแล้วกัน โอเค เดี๋ยวจะลองเอาไปปั่นนาดู โอ้โหมุมกล้องแม่งโคตรขี้เหร่เลย อุ้ยแรงจังวะ มุมกล้องโคตรขี้เหร่เลยนะครับผม เฮ้ยโรเบต หางตัวนี้คือเหมาะสำหรับรถเพลาเดียวนี่หว่าท่านผู้ชม ไม่เหมาะกับรถสองเพลานี่หว่า หางตัวนี้เหมาะสำหรับรถเพลาเดียวเนาะ เนี่ย เพราะว่าเห็นไหมไอตัวต่อเนี่ยมันจะสั้นมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเอารถมา ตัวต่อมันจะสั้นมากนะครับผมสังเกตได้เลยเห็นไหม เหมาะสำหรับเดี๋ยวเราก็มันจะติดไปเลยนะครับผมเห็นไหมมันเหมาะสำหรับรถเพลาเดียวมากกว่านะครับผม เพลาเดียวก็เพลาเดียว โอเคครับผมแล้วก็ กดตัว P ครับแล้วก็เราจะทำการ ปั่นนาครับผม ไหนดูที่เครื่องปั่นนาเรามีอะไรกันบ้างมีของคูปตาไหมคุณนี่ไงคูปต้า อันนี้คือที่ปั่นของ อะไรมาเนี่ยโอ้โห อันนี้เป็นเครื่องปั่นนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเอาของคูโบต้ามาสักอันนึงนะครับผม โอ้โห ของคูโบต้ามาอันนึงแล้วก็จะเป็น ของไอ้นี่สักอันนึงนะครับผมมีอันสั้นกับอันยาวเนาะมา เดี๋ยวลองไปปั่นดู มันจะเป็นรถไถแคทอ่ะท่านผู้ชมอันนี้โอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เอามึนอะไรเนี่ยโอ้โห เขามึนอะไรอ่ะ มันมึนอะไรของมันเนี่ยโอ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ยหนอ เสียงสตาร์ทเครื่องแม่งก็เจนขาดแล้วอ่ะ มึนในเพราะผ่านไอ้หน้าเนี่ยมึนยิบหายเลยนะ อุ้ยมีเสียงแตกกลึกๆด้วยเอ้ย เสียงแตกกลึกๆ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเปิดตัวนะโอเคครับเปิดตัว ช่วงนี้ขี้เกียจเปิดหนักครับผมเปิดแค่นี้พอ โอเค ไป อันนี้ที่ปั่นของคูโบต้านะครับผม เฮ้ยขึ้นได้ปะเนี่ย ขึ้นได้ดิ ทำไมมันลอยอย่างนี้วะ เฮ้ยขึ้นได้คันเดียว เต็ม ไม่เป็นไรถ้าขึ้นได้คันเดียวเต็มเดี๋ยวอีกคันนึง ผมก็จะให้มันวิ่งไปนะครับผมเพราะว่ามันวิ่งเร็วอยู่ เดี๋ยวพี่วิ่งไปเองแล้วกันนะลูกพี่นะ พี่วิ่งไปเองแล้วกันเด้อ เดี๋ยวผมดูทางก่อนนะ ถ้าเราให้มันวิ่งมา แปลงนี้ไม่ได้ดิมันต้องเริ่มจากแปลงนี้ดิท่านผู้ชม เราจะมาเดินทางมาที่เดิมอะตรงแปลงเนี้ยโอเคเราต้องไปเริ่มแปลงนู้นเนาะ อันนี้ภายในครับผมโอ้โหดูเกียร์งานอาจจะไม่ละเอียดนะครับผมเพราะว่าเขาน่าจะยังทำยังไม่เสร็จนะครับผม ยังทำยังไม่เสร็จเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ว่ากันไปเนาะ ก็เหมือนเตียงทั่วไปนะครับผม ปึ๊บลองลงโคลนตรงนี้จะเป็นไงโอ้ กระจายกระจาย โอเคนะ ปึ๊บ ผมก็คิดว่าไม่จะขึ้นได้สองคันโอ้โหขึ้นได้คันเดียวเต็ม โอ้โหมุมกล้องโคตรน่าเกลียดเลยอ่ะ มุมกล้องมันต้องสูงกว่านี้ไม่ใช่เหรอ โอ้ฟังเสียงดิเรามาดูกันนะครับเรามาลองแข่งดูกันนะว่าใครกับเรามันจะไปได้เร็วกว่ากัน นี่ผมพูดอะไรครับเนี่ย ผมพูดอะไรเมื่อกี้ใครกับเรามันจะไปได้เร็วกว่ากันอะไรวะ ลูกพี่ลูกผี ลูกพี่ ดีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเดี๋ยวลูกพี่มาตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ลูกพี่ เดี๋ยวลูกพี่มาตรงบริเวณตรงนี้นะลูกพี่นะโอเคนะลูกพี่ เฮ้ยท่านผู้ชมถ้าเราแบบว่า mark มาแบบ ให้สุดเลยมันจะเป็นยังไงวะ เดี๋ยว cancel ยังไงวะเนี่ย นี่ไง cancel ถ้าเราแบบว่า mark มาให้มันถึงตรงนี้ทีเดียวเลยมันจะมาได้ปะ คุณรู้ว่ามาได้ปะ ไปไม่ได้ว่ะเออเลยว่ะ เออเหลือเลย เออเหลือเลยท่านผู้ชมโอ้โหโอเคมาตรงนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมทำ2ต่อก็ได้ลูกพี่อ่ะ นะอันนี้ไปได้นะครับผม มาผมดูว่า เรากับเขาใครจะไปได้ถึงเร็วกว่ากัน ตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนตอนนี้เขาอยู่นู่นแล้วครับผม เอาละครับไปครับแข่งกันครับผม ตอนนี้เขาอยู่ตรงนู้นแล้วครับโอ้โห โหหนืดจัด โอ้โหดูดิดูดิดูเขาวิ่งดิ เฮ้ยผมไปวิ่งด้วยได้ไหมลูกพี่ผมจะติดหรือเปล่าวะ ผมจะติดปะเนี่ย เราจะติดปะท่านผู้ชม โอ้โหแม่งเขาหน้ามันจังวะโอ้โหดูดิ โอ้โหเขาวิ่งเป็นหน้ามันมากเลยอ่ะ ผมไปวิ่งด้วยได้ไหมลูกพี่ ผมไปด้วยลูกพี่ผมไปด้วยยูไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปได้ไกล ไปด้วยกันลูกพี่ไปด้วยกันนี่โอ้โหโอ้โห นี่นี่นี่ ไปด้วยกันไปได้ไกลครับผมนี่เห็นไหมเห็นไหมแซงแล้วผมแซงแล้วท่านผู้ชมผมแซงแล้วยู ผมแซงแล้ว ไอ เอาเฮ้ยแล้วพี่จอดทำไมอะลูกพี่มาดิ อย่าจอดเลยลูกพี่ โอ้โหแล้วดูคนกระเด็นเต็มเลยอะ โอ้โหไปลูกพี่มา ไปด้วยกันไปได้ไกลไปด้วยกันไปได้ไกลนี่ครับผม คุณผู้ชมอาจจะงงใช่ไหมว่าภาพมันหยุดกึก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 ทำไมใช่ครับผมก็งงเช่นกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ ร้องวัว มาลูกพี่มาเฮ้ยทำไมรู้สึกว่าแท็กมันดึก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 เห็นไหมท่านผู้ชมนั่นน่ะ ทำไมแท็กมันดึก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 น่ะเห็นไหม พี่มึนอะไรครับเนี่ย โอเคครับพี่ขอโทษครับพี่ โอเคครับโอเคครับพี่ไม่มีรถขี่พี่ก็วิ่งเอาซะเด้อ พี่ก็วิ่งเอาเองซะเด้อ นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมารอเขาตรงนี้นะครับทุกคน ดูรอยเราย้ายไปเลย ผมว่าเราถอยก่อนดีกว่าถ้าเราจอดค้างไว้เดี๋ยวมันจะติดเอามันไม่มีแรงส่ง อันนี้มันก็รถเพลาเดียวนี่หว่าล้อหลังมัน ล้อนี้มันไว้มีทำหน้าที่เลี้ยวนี่หว่า เนี่ยมันทำหน้าที่เลี้ยวมันเพลาเดียว ก็ว่าอยู่แหมน้องก็โกหกพี่ไปได้เนาะ แคท 75C นะครับผมมันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไป เขาเรียกว่าเดี๋ยวเราจะเอาไป ปั่นนานะครับผม เวลาเลี้ยวโคตรง่ายอ่ะมันน่าจะไม่เป็นไอ้นี่เนาะ มันเป็นไอ้นี่อ่ะมันก็เลย ไม่ได้จะปั่นไม่ได้จะปั่น โอเคมาแปลงนี้เลยไม่รู้แปลงไหนนะเอาไปแปลงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค เดินทางพี่เดินทาง ไปเลยไปเลยไปแล้วเอาละครับผมมาแล้วครับโอ้โหโอ้โห มาแล้ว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  โอ้โหพี่วิ่งช้าเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหมถ้าเราจอดชะงักเราจะติดทันทีนะครับผม ถ้าเราจอดเราจะติดเลยนะครับทุกคน โอ้โหแข่งผมไหมพี่แข่งผมไหมแข่งกับผมไหม แข่งกับผมหรือเปล่าแข่งกับผมหรือเปล่าโอเค เอาละนี่ครับผม แข่งกันวันฝนตกว่าซ้าน เราอย่าปล่อยคันเร่งเด็ดขาดนะครับผมต้องให้ล้อแบบมันหมุนตลอดเวลา เพราะว่าถ้าเราจอดปุ๊บนี่อันตรายครับผมเดี๋ยวอาจจะติดได้นะครับทุกคน ลองจอดดูดิ เอาเคลื่อนที่อยู่ แต่ก็อันตรายอยู่ดีอ่ะ ว่าไงลูกพี่ว่าไง ว่าไงครับว่าไง เป็นไงกันบ้างครับเป็นไงกันบ้างโอ้โห โอ้โหโอ้โห เฮ้ยพี่เขาจะแซงแล้วเขาจะแซงแล้วท่านผู้ชม อุ้ยทำไมเขาไปแรงจังอ่ะ ทำไมเขาแรงจังอ่ะทำไมเราช้าจังอ่ะ เฮ้ยไปตามดิตามดิโอ้โหอะไรวะตาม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 นั่นแหละ แซงแล้วผมแซงแล้วผมแซงแล้วผมแซงแล้ว ผมแซงแล้วฮ่าฮ่าผมแซงแล้ว เดี๋ยว เจอกันนะพี่นะ รอเขาหน่อยก็ได้ รอเขาหน่อยก็ได้รอเขาหน่อยก็ได้ อย่าไปชนตูดผมเอ้ยชนให้หน่อยชนให้หน่อยผมติดแล้วเห็นไหม นี่แหละท่านผู้ชมที่ผมไม่อยากจอดอ่ะ เดี๋ยวพี่ชนให้หน่อยชนให้หน่อยโอ้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเฮ้ยชนให้หน่อย ดีผมโดดขึ้นทันอ่ะ เห็นไหมติดแล้วเห็นไหมจมแล้ว นี่แหละถ้าผมที่ผมไม่อยากจอดอ่ะ โอเคเดี๋ยวให้ AI หัวขวดขับคันนี้แล้วกัน AI หัวขวด <laughs> AI หัวขวดขับคันนี้แล้วกันอ่ะมาตรงนี้ อย่าติดนะลูกพี่นะเดี๋ยวผมดันให้นะ ปึ๊บ อย่าติดนะอย่าติดนะ ติดผมดันให้ลูกพี่ ติดผมดันให้ ผมดันให้ผมดันให้ โอ้ไปไม่ได้ว่ะผมดันให้ลูกพี่ผมดันให้ผมดันให้ ผมดันให้ครับพี่ ผมดันให้ผมดันให้โอเคครับพี่ถึงยังครับพี่พี่จะเลี้ยวไปทางไหนครับพี่ นี่ไงนี่ไงเราเจอทางออกแล้วเนี่ย โอ้โหโหดจัดแล้วเสียโอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ผมจะ ปิดไว้น้องท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยดูกันต่อในวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพามาปั่นนาแปลงนี้แหละอุ้ยชนอะไรวะเนี่ย ปิวเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวจะปั่นแปลงนี้แหละ ปั่นนาครับผมโอ้โหนาน้ำจากแจ่มเลยท่านผู้ชมเอ้ย โอเคครับเจอกันใหม่ครับผมเอ้ยมันจะออกได้หรือเปล่าวะท่านผู้ชม ผมกลัวมันจะออกไม่ได้ดิ เดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบ โอ้ออกได้ออกได้ออกได้ โอเคโอเคโอเคออกได้ โอเคออกได้ครับหอม โอเคครับผมเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อันนี้คือสระว่ายน้ำครับผมเอ้ยสระน้ำยู โดดเล่นเต้นรำอาจ้าอาจ้าน้ำหาย สระว่ายสระน้ำนะครับผมตัวนี้ ไม่เต็มสักทีนะครับผม นี่ผมขุดเลยสวยไหม เหลี่ยมเข้ามุมเป๊ะๆนะครับผมเข้ามุมเป๊ะๆเลย สุดยอดสุดยอดเกินครับ